สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูกระบะแคปยกสูงนะคะคันนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ กันเลยทีเดียวนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมขายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะแคปราคาถูกผ่อนสบายผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo Prerunner Smartcab 2.4E Plus นะคะ ปี 2016 สีบรอนซ์เงินสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 429,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบ โครเมียมตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟหน้านะทั้งสองดวงเลยนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ ได้เป็นไฟลูกแก้วนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ คุณลูกค้าสวยใสสะอาดเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ แม็กขอบสีเทาสวยๆนะคะ ได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ คุณลูกค้ามือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ได้เป็นแบบโครเมียมตัดกับสีตัวรถสวยๆมาให้ด้วยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขาก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเลขซีดีนะคะแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้ายแดงสวยๆเลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารนะคะ คุณลูกค้าก็มาพร้อมกับเบาะสีดำตัดด้ายแดงนะคะ มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง นะคะ ยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตเรียงรายนะคะ คุณลูกค้า ด้านข้างมีลำโพง แล้วก็มีช่องใส่ของมาให้ด้วยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพไม่ถลอกนะคะ ไม่ขาด นะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลย เดี๋ยวพิงจะสตาร์ทเครื่องให้กับคุณลูกค้าดูนะคะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่อง ขอโทษค่ะ มาดูในส่วนของภายในเลขไมล์ สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 160,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ พิงเติมน้ำมันให้นะคะ ตรงพวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ FM AM จอทัชสกรีนมาให้ นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะแอร์อนาล็อกปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ปุ่ม power mode นะคะ eco mode มาให้นะคะ ตรงกลางสามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ คู่มือ ต่างๆครบเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ มีช่องใส่ของด้านบนมาให้นะคะ ไฟติดทุกดวง นะคะ แล้วก็เขามีม่านบังมาให้ด้วยนะคะ ม่านบังแดดมาให้นะคะ แอร์เย็นสบายเย็นฉ่ำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มาพร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาเดิมๆนะคะแม็กไลเนอร์เดิมๆเลยนะคะ Prerunner ยกสูงมาให้ นะคะ สติกเกอร์ของเขาได้เป็นตัว E นะคะ Hilux Revo นะคะชุดไฟท้ายของเขาสวยๆ มีการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มือจับแบบ โครเมียมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆได้เลยนะคะ ค้าขายรับเหมานี่คือคุ้มนะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอชุดไฟท้ายของเขาสวยๆ ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ กระบะแคปยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะคะ ปี 16 เลขไมล์แค่160,000เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Revo Prerunner Smartcab 2.4E Plus นะคะ ปี 2016 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 429,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมาคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ 20,000 นะคะ สามารถซื้อคนเดียวจบและหรือลูกค้าที่มีรายได้ 15,000 บาทนะคะ ขอมีคนกู้ร่วมนะคะ แฟนนะคะ หรือว่าบุตรคุณพ่อคุณแม่สามารถกู้ร่วมรายได้กันได้นะคะ สายเลือดเดียวกันพี่น้องสามารถกู้ร่วมกันได้นะคะ เดี๋ยวพิมจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะคานของเขาได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะคุณลูกค้าแผ่นเพจเช็คได้เลยนะคะ เช็คจากศูนย์โตต้าได้นะคะ แบตเตอรี่นะคะดูได้นะคะ คุณลูกค้า คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ ตัวน็อตนะคะ จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2004 ภายในห้องเครื่องนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ แล้วก็มี warranty หลังการขายอีก30 วันนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ เรามีการทำความสะอาดให้วันที่ลูกค้ารับรถเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Revo Prerunner Smartcab 2.4E Plus นะคะ ปี 2016 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 429,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ